ข้าวป้างง่อมบอก ฮะข้าวป้างมามีเพื่อนเล่นบอก โอ้ในดูแต่ไปโรงเรียนไหม
ไปดีที่
ไปโรงเรียนค่ะ
ว้าว จ๋าจ๋า
จ๋า
ได้
ไปโรงเรียนเนาะ โรงเรียนไหมคะ ข้าวป้างไปโรงเรียนไหม
ไม่หาได้เลย
อ่ะ
ไม่หาหาได้
หาอะไรนะ
ไม่หาหาได้แล้วว่า
ที่ไหน
ไม่หาหาได้แล้ว
หาฟืนไหม
ไม่
หาออดไหม หาจอยไหม
ไม่หาได้ค่ะ
หาฟางไหม ไปโรงเรียนไหมคะ
ไม่ ว่ามา
ไปโรงเรียนเนาะ <coughs>